เนี่ยว่าสันว่า เอาหยิบเอาเด้อผักอีตูจัวเอาไปกินกับขนมจีน หวานจ้า เทียมโทนเอาไปดอง นี่จ้า ดองได้กี่กระปุกแล้วน้องกุ้งอู้ ดองได้หลายแล้ว ดองได้ 6 7กระปุกแล้วเด้ ดองแอปเปิลเด้อมือนี่ สบายสบายเนาะนั่งอยู่ในต้นใต้ต้นแอปเปิลอากาศดีดีมือนี่ อากาศดีคักนี่ พี่ปานอยู่บ่ ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่บ่มือนี่น้องกุ้ง ได้ก็จะไปให้ไก่ น้องซาร่าเกิดมาสบายว่าแม่นนางพญาหงส์ โอ้คักจังวะ อันนี้เห็นบ่คุณซ่าอยู่บ้านนี่จมแล้วนี่ ป้าเฮาไปเลาะมาสั่นเดี๋ยวนี้ วันที่25นี่ลูกสาวกับสิเรามีความสุขในแบบฉบับของเรานี่แหละเนาะ แม่นอีหลีจ้าว่าถือจะ พี่อ่อนได้ยังกินแรงเนาะน้องซาร่าได้ยังกินแรงอีหล่ะ ตำแต่
Plug it back in.
ลองไหมเนาะจ้ะเนาะ เข้าใจยากแท้เหรอ กุ้งก็อยู่นี่แหละ ตัดหัวกระเทียม ยามหนาวมากก็สิได้กินนะเบิ่งมันสิโดนใส่หัวคนอยู่นี่แหละเบิ่งทรง คุณนายน้อยสวัสดีค่ะพี่ตุ้มสวัสดีค่ะ แป๊บนึงเด้อ ล่าแมน ปลูกกระเทียมเนี่ย ไม่เป็นอันกระเทียมโทนนะแม่อัน บอกวิธีดองให้ฟังแน่อ้วก กระเทียมกินใบได้ไหมจ๊ะกินได้ได้จูเดี๋ยวอันปีหน้าสิให้เบิ้งใบ นี่คือผักอีตูนะจ๊ะ ผักอีตูจู จู ผักอีตูพี่ตุ้มพูดนะเบิ้งแน่บักเขือเทศเนี่ย บักเขือเทศบ่ต้องห่วงดกคัก อยู่จังใดก็ขึ้นบัก ที่แวะเข้ามานะคะตอนนี้ บ่ายโมง 33 นาทีแคนาดาจ้าสวัสดีค่ะแม่นใหญ่มากอีหลี อันนี้อยู่แคนาดาเด้อจ้าเด้อคุณอยู่แคนาดาจ้า กุ้งมาอัน ไลฟ์ กระเทียมหัวใหญ่ น้ำเนาะจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า จ้าโอเคจ้าบ๊ายบายด้วยจ้าเด้อขอบคุณค่ะเด้อค่ะเด้อ น้องจูก็เหมือนกันเนาะจ้าน้องจูกับแม่บ้านกุ้งกับแม่บ้านสวัสดีค่ะ What happened? สองพี่อ่อนพี่อ่อนกุ้งถามนะพี่อ่อน จีบกระเทียม จีบง่ายมาก ดีเด้อจ้าเด้อทักทายจ้าเมื่อยกับพักผ่อนเนาะจ้าเนาะกูไม่เอาไล่เอา ส่งให้แม่หน่อยช่วย ไปแล้วพุ่นสาวหน่อยก็จังสั่นละสาวหน่อย สาวหน่อย18 ปีโอ้15 ปีสาวหน่อยนะก็ summer camp พ่อกับแม่ก็สิอยู่บ้านสองคนก็สิหาเลาะทางใดบุดแล้ว เขา ว่าสิไปอัน ก็สิมาทางนี้ก็สิเป็นต้นบะเขือเทศนะจ้ะนี่ บะเขือเทศกำลังสุกจ้าเนี่ยคุณน่ะโลน อยู่ทางใต้ก็มี อีก มาเบิ่งนี่บ้านไปมาเบิ่งนี่เก็บหมากบลูเบอร์รี่บ่จ้ามื้อนี้ อยู่ไสมื้อนี้สีร้านดวงตาสวัสดีค่ะน้ำนอจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า จ้าโอเคจ้าบ๊ายบายด้วยจ้าเด้อขอบคุณค่ะเป็นย่ามเนาะ เจี๊ยบเฮ็ดงานเพิ่งกลับมาจ้าอู้แล้วเจี๊ยบอันนี้บ่จ้า หัวต่างจังสี่ better เนาะเนี่ย better right better better สะสมเวลานะจ้าเนาะ ใกล้สิถึงฟังฝันแล้วจ้า ทักทายได้เด้อจ้าเด้อคงสิได้ตามไปถึงบ้านเด้อจ้าเด้อผ่านไป รอต่างคาอยู่จ้าอู้สะอ่อนกระเทียม ต้นยาวมากแม่นจ้าจูกระเทียมต้นยาวอีหลีน้ำใส่อัน ไปเปิดน้ำใส่อัน หญ้ามันสิตายไหม จัว เพิ่นเบิ่งแน่จัว ยิบเอา ดกบ่จัว <laughs> ดกคักดก เฮ็ดไปสละ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามกุ้ง
This one you can see it.
สวัสดีเด้อจ้าคุณอันป้าเจม ดองแดงอยู่มื้อนี่ แม่นบ่ คิดคอนเทนต์บ่ออกติก็เลยไปเต้นน้องแนงน้องแนง ปลูกได้ด้วยนี่จ้าเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นแต่เอากลีบปลูก อันอยู่นี่นะเฮ็ดอีหยังเนาะ ลูกสาวล่าแห่งแคนาดาสวัสดีจ้า ตัดดอกกระเทียมเรามีความสุขในแบบฉบับของเรานี่แหละเนาะ แม่นอีหลีจ้าว่าถือจะ ขอบคุณคุณจำเนียนพินทชัยเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะคุณ อรพรนะตุ๊กกี้ พ่อพี่ใบกระเทียม อยู่ไหนคะ ได้ด้วยนี่จ้าเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นแต่เอากลีบปลูก อันอยู่นี่นะสวัสดีน้องจูพี่ตุ่มทักทายเนาะจ้ะเนาะ ขึ้น อันนี้บักเขือเนาะจ้ะเนาะ ผักอีตู้หยิบเอาเด้อ เหลือใจผักอีตู้ <laughs> อันนี้บัก <coughs> เบิ้งบักแตงง่ายมากได้พี่เห็นต้ม กุ้งดองกระเทียมกุ้งแกะแหมแกะกระเทียมเนี่ย แล้วกุ้งกะ ใส่ สวัสดีค่ะตี 3อุ้ยตื่นมาอย่างน้อค่ะ6 ล้านดวงตาขอบคุณค่ะ กำลังอัน ฮะ ข้อยุไก่แท้จ้าหมายถึงว่าข้อยุไก่แท้ทักทายจ้าขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่แวะเข้ามาเด้อจ้า ตักทายหัวใหญ่แบบนี้กินหอมบ่จ้า เบิ้งหนังจ้าโอ้ไปเถอะเอาไปทางคุณ ปีหน้าสิปลูกกระเทียมหลายๆ ผักปลูกหน่อยๆ พี่อ่อนได้ยังกินแรงเนาะน้องซาร่าได้ยังกินแรงอีหล่ะ ตำแต่ กุ้งยูอันตอนนี้กุ้งยูอันแคนาดาเด้อจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่แวะเข้ามา ขึ้นว่าเป็นเวลาเด้อ ขึ้นไปเฮ็ดไปสละ สวัสดี ต้องเขียนเบิ่งไหมบางเทื่อ ขนาดของกุ้งบางเทื่อเพจกุ้งก็เขียนใส่ชื่อกุ้งบ่ได้จ้าพี่ตุ้ม7 นาที ต้นแอปเปิลต้นใหญ่มากค่ะแม่นอีหลีนั่นแหละต้นแอปเปิล ต้นใหญ่อีหลีพูดอะเบิ่งแน่คุณ พี่ตุ้ม สวัสดีน้องมาแล้วสวัสดีจ้า ขอบใจจ้าอีหลา ว่านหลายๆที่พี่ปาน ว่าน ต้นองุ่น อันนี้เป็นองุ่น อันเม็ดหลายเนาะจ้ะเนาะเนี่ยแมนเบิดเลยดำๆเนี่ย แมนเบิดได้เลยจ้ะนี่ใส่จ้ะบ่ใส่เกลือ กุ้ง เวลาพอมันเป็นแล้วมันบ่7 มื้อมันก็เป็นแล้วก็ตักแม่พี่ตุ่มตักใส่ซ้อน เลี้ยงวัวเนื้อเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิเลี้ยงงัวเพิ่นว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดคอก กับลูกสาวเพิ่น ตึมกุ้งก็สิบ่สามารถเห็นพี่ตึมได้ได้จ้ะ สวัสดีเด้อ จีบกระเทียม